หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนวิธีการปึกมโน,โนยิธิค่ะหรือการเปิดตาที่สแบบวิธีง่ายๆรวดเร็วค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะพระกรรมฐานในพุทธศาสนาจริงๆมี4หมวดหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโกที่ทำกันทั่วๆั่วไปนั่นหมายความว่าไม่มีความเมทิ ไม่มีทิพยานเห็นสำไมสามารถเห็นผีนรกได้แต่ก็มีฌานสมาบัติได้เป็นพระอริยเจ้าปณิพันธ์ได้หมวดที่สองรีกว่าเตวิโชคือวิชาสามหมวดที่สองนี่ก่อนที่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องได้หนึ่งได้ทิพยานก่อนสองปุเพนิวาสามทิยานนรกชาติได้ก่อน หมวดที่สมเรียกว่าฉละพิญญเคือพิญญาหกหมวดนี้สามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆไปสวรรค์ก็ได้ไปพรมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปเป็นรกเปรตสุรกายได้หมดหมวดที่สี่เรียกว่าฉมิทายานหมดนี้มีความฉลาดมากแต่ว่าวันนี้เราจะแนะนำกันหมวดที่สาม สำหรับบทที่สามนีใจใ่จะใช้เฉพาะกำลังจิตที่เรียกว่ามโนยิธิคือมีดิษทางใจคือการจะไปไหนก็ตามใช้กายภายในหรือที่เรียกว่า,าใจหรือจิตวิธีปฏิบัติขั้นแรกขอาบนันดาท่านพุทธบริษัทต้องมีความเคารพในศีลถ้าการจเจริยพระกรรมาฐานถ้าขาดศีลด้วยอ,อย่างเดียวทุกอย่างไม่มีผล ในเมื่อมีศิลแล้วถ้าสินบริสุทธิ์ปกคล้องจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิมีความเยือเกเย็นปัญญาก็เกิดตอนนี้วิธีปฏิบัติอันดับแรกก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธริษัทจะภาวนาทุกอย่างให้ใช้กำลังคุยปัสนาญาณขั้นต้นก่อนนี่เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญ แต่ว่าก่อนที่ใช้กําลังวิปัสนาญาณให้ใช้เมตตาจิตแผ่เมตตาจิตไปใ,ในจักรวาลทั้งปวงนั่งหมายความว่าสัตว์โลกทั้งโลกจะเป็นมนุษย์ก็ดีจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเวลานี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์แต่บุคคลทั้งหมดทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรู้สึกตามนี้คิดตามนี้นะถามว่าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะเพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขถ้าจิตคิดอย่างนี้อารมณ์จะเริ่มเยือกเย็นต่อไปก็คิดถึงตามความปความเป็นจริงที่พระเจ้าทรงสอนธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนไม่มีอะไรเป็นตามความจริงคือโลกนี้หนึ่งเปออิญจัง คำว่าอนิจังแปลว่าไม่เที่ยงอันดับแรกคนเราทุกคนมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเมื่อเกิดขึ้นเป็นเด็กและความเปลี่ยนแปลงก็กคือคำว่าไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากความเป็นเด็กเล็กมาเป็นเด็กใหญ่อยากเป็นเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นคนวัยกลางคน จาก,กวัยกลางคนก็เป็นคนแก่จากคนแก่ก็ตายขณะที่ทรงชีวิตอยู่อาการทางร่างกายก็ไปเที่ยงมีความหิวเป็นปกติกินให้มันอิ่มมันอิ่มปเดี๋ยวเดียวมันก็หิวมันก็ไปเที่ยงนอกจากนั้นในการป่วยไข้ไม่สบายยังเกิดกับร่างกายของเรามันเป็นทุกข์ในการประกอบกิจการงานต่างๆทุกอย่างก็เต็มไปได้วยความทุกข์ ได้ซั์สินที่เราหามาได้มันก็ไเที่ยงหามาด้ความเหนื่อยยากแต่ใน,นที่สุดมันก็หมดไปในอาการไม่เที่ยงในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงรั์สินไม่เที่ยงจิตใจเราก็เป็นทุกข์โลกนี้ก็มีสองอย่างหนึ่งไม่เที่ยงสองเป็นทุกข์ทุกจากการป่วยไข้ไม่สบายทุกจากความปรารถนาไม่สมหวังทุกจากความแก่ก็มปนครอบงำทุกจากความหิวโหวยนี่มันทุกข์ทั้งหมด ในที่สุดร่างกายเราก็แป็นักตาคือตายคิดตามนี้ก่อนนะในเมื่อเราตายแล้วสภาพความตายไม่ถึงไม่ถึงที่สุด่งความศูนถ้าเราเรายังต้องเวียนไห้ตายเกิดในวัฏฏะอีกถ้าเรามีอารมณ์จิตเป็นกุศลตายไปแล้วก็ไปสวรรค์เป็นต้นและไปพุทมโ,โลกก็ได้ปณิพันก็ได้ ถ้ามีกําลังใจไปอกุศลแล้วก็ไปอาบายภูมิเป็นนรกเป็นต้นเวลานี้ทุกคนเราตั้งใจปฏิบัติเพื่อหนีอาบายภูมิคือต้องการพ้นนรกบาปมีจริงแหละแต่ว่าเราต้องการจะหนีบาปอย่างต่ําเราจะไปสวรรค์ถ้ากําลังอย่างกลางเราจะไปพรหมโลกที่กําลังใจดีที่สุดเราจะไปนิพพาน วิธีปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเ่าถึงไงอันดับแรกต้องตั้งใจเคารพในศีลถ้ามาจากบ้านอาจจะบกพร่องในศีลบ้างเป็นของธรรมดาแต่เพี๋เดียวหนึ่งที่นี่เขาตั้งจะให้สมาทานศีลเวลานั้นเขาวันดาญายโยมพุทธบริษัทให้ตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพเมื่อตั้งใจสมาทานศีลด้วยความรบถือว่าเราเป็นผู้มีศีล นี่เป็นอันดับแรกอันดับต่อไปก็ขอทุกคนตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเอาจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจแต่ตอนที่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจนี่เขาบรรดาญาตโยมพุทธบริษัททุกคนอย่าบังคับร่างกายให้ได้ให้ใจแรงได้ใจเบา การหายใจทางร่างกายมันจะแรงรือมันจะเบาก็ตามเป็นหน้าที่ของร่างกายหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวคือรู้ลมหายใจเข้าใะออกมหายใจเข้าเรารู้ว่าเวลาที่หายใจเข้าหายใจออกเวลานี้เรารู้ว่าหายใจออกขณะใดที่บรรดาญ่าโยงพระทวีสัตรูร้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นที่ว่าทุกคนมีสมาธินาณาปานุสติ ว่าคำว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าเขาเ้าแปลว่าตั้งใจตั้งใจรับทราบตั้งใจรับรู้คำว่าสมาธิก็ไม่เห่หมายความว่าต้องนั่งสงบจนทั้งจิตไม่รู้อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาแค่วีความรู้สึกว่าเวลานี้เราห้ใจเข้าเวลานี้รางใจออกแล้วต่อไปก็ภาวนาควบคู่กันไป คำานาวันนี้เฉพาะวิชานี้ให้ใช้คำานาว่านะมะพาทะเป็นคำานาภาวนาสี่คำ <c oughs> เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกวาา่าพาทะขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามพาทะ แต่ขณะที่บรรดาญาโยงพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ตามหรือว่ากําลังภาวนาติดตามก็ตามเวลานั้น <c oughs> ทุกคนก็ต้องอยากจ้างตั้งใจเป็นสมาธิไม่อยากจะคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกแต่ก็ถือให้เป็นเรื่องธรรมดาของจิตว่าจิตมีสภาพท่องเที่ยวจิตมีสภาพลปลกแฝงบังคับยาก <c oughs> เราตั้งใจภาวนาไปด้วยรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยทั้งๆที่ไม่อยากจะรู้จะคิดอย่างอื่นประเดี๋ยวก็เผลอมันก็ต้องเผลอไปคิดนั่นบ้างคิดนี่บ้างเป็นของธรรมบาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเผลอขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่เขารู้ลมหายใจเข้ารั้ดูลมหายใจออกใหม่ภาวนาตามใหม่ก็ต้องทําสลับกันไปตามนี้ ตอนนี้สําหรับการฝึกอย่างนี้บรรดาญ,ญาโยมพทธบริษัทจะต้องมีทิพยจุกุยานก่อนมีความสําคัญเพราะว่าเป็นกรรมฐานหมวดที่สามจะต้องขึ้นต้นโดยคำาคำว่าทิพยจุกุยานก่อนตอนนี้คำว่าทิพย์กุยานนี้ไม่ได้แปลรูปตาเป็นทิพย์ <c oughs> ถ้าลูกตาเป็นทิพย์จะเรียกทิพย์เป,ปเนตตามภาษาบาลี ถ้าทิพเ,เปเนตแปลว่าลูกตาเป็นทิพคนที่มีลูกตาเป็นทิพได้ต้องมีร่างกายเป็นทิพอย่างเทวดาือพรหมแต่คนที่เป็นมนุษย์มีตากายเนื้อแบบนี้มีลูกตาเป็นทิพไม่ได้ต้องมีใจเป็นทิพยิงเรียกว่าทิพยากุย,ยานคำว่ายาณนี้เขาแปลว่ารู้ จานั้นทิพยญญาณได้แปลเตยมศัพท์ก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครยตาทิพย์นั่นคือตาไม่ได้เป็นทิพย์แต่ใจเป็นทิพย์จะมีความรู้สึกรู้ตามความเป็นจริงอย่างของที่อยู่ในที่บังคนก็ดีใส่ก็ดีเรื่อสิ่งของก็ตามอยู่ที่ที่บังเราไม่สามารถเห็นนวยตาได้แต่สามารถกำตากำลังใจเข้าไปรู้ได้ รือว่าบรรดาผีก็ตามเทวดาก็ตามพรหมก็ตามนรกสวรค์ก็ตามอย่างนี้เป็นสิ่ละเอียดและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่ถ้าเรามีทิพยานเราสามารถเห็นได้สามารถเห็นเทวดาก็ได้เห็นมาสามารถเห็นสวรค์ก็ได้สามารถจะคุยกับเทวดาด้นางฟ้าก็ได้คุยกับพรหมก็ได้สามารถเห็นนรกได้จะคุยกับสัตว์นรกก็ได้เป็นต้น คือถ้าต้องการรู้ว่าคนในโลกนี้อยู่ที่ไหนต้องการอยากจะทราบใครอยู่ไหนเราสามารถจะรู้เขามีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เราจะรู้อันนี้เป็นกําลังของทิพยกุยยาณอันนี้ทิพกุญ,ญานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติให้ได้ยังไม่ได้เวลาที่ให้ภาวนาหรือรู้รมยไมใจเขาออก เวลาที่ญาติโยมภาวนาก็ตามรู้ลมหายใจก็ออกก็ตามเวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดเป็นการต้องการให้จิตมีการทรงตัวสำหรับพอเวลาภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีจะมีเวลาคจะให้เวลาประมาณสิบนาทีไม่มากนักแต่ว่าในช่วงสิบนาทีนั้นจงอย่าลืมว่าจิตอาจจะเฟื่องก็ได้คิดอย่างน้อยคิดางนี้เข้ามาแทงก็ได้เป็นของธรรมดา ต่อมาเมื่อกันขณะที่ภาวนาอยู่พอหมดเวลาผูจะให้สัญญาณพอหมดเวลาภาวนาเวลานั้นจะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงตอนนี้ถ้ามีคนเข้าไปนั่งกลางวงบนทราบว่าคนที่นั่งกลางวงนี้เขาจะเข้าไปแนะนําเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงเขาบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกคนในวงนั้นเลิกภาวนา,านทันทีและก็ไม่ต้องกาหนดรู้ลมหายใจเขาออก ตั้งใจฟังคําแนะนำของผู้แนะน,นําผู้แนะนําจะแนะนําในทางตังกิเลสให้น้อมใจไปตามนั้นถ้าหากว่าจิตน้อมใจไปตามคําเสียงของครูผู้สอนจิตจะว่างจะ,ว,งจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทิพย์ก็เกิดขึ้นครูก็จะทราบว่าเวลาที้จ็บเริ่มเป็นทิพย์เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่้างหน้าบาง พขาจะถามตรงหน้าใครก็ตามใอยทุกคนพิบว่าถามแกตัวหมดทั้งวงเขาถามความรู้สึกว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีพุใดอยู่้านหน้าบางถ้าเวลานั้นถ้ามีความรู้สึกให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกมันจะไม่ผิดให้ตอบทันทีว่ามีหรือไม่มีถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีถ้ายังไม่มีความรู้สึกก็ตอบเขาตามตรงว่ายังไม่มีความรู้สึก ทาก็ถามว่าเวลานี้ท่านที่อยู่ก็น้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คนการความรู้สึกเห็นว่าผู้หญิงผู้ชายจะไม่เสมอกันบางคนเห็นผู้หญิงบ้างบางคนเห็นผู้ชายบ้างก็าต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นเทวดาโคดองนางฟ้าโคดองก็ตอบตามความรู้สึกว่ามีความเห็นเห็นเห็นว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท่านก็ถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามนั้น สำหรับความรู้สึกของคนที่ปฏิบัติย่อมไม่เสมอกันท่านที่มีจิตและสะอาดเล็กน้อยความเป็นทิพจะมีความเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพให้เชื่ออารมณ์ของจิตจิตมีความรู้สึกแบบไหนตอบตามนั้นท่านที่มีจิตสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะ ให้ตอบตามความรู้สึกของจิตท่านที่มีจิตสะอาดมากมีเมื่อมีความรู้สึกของจิตจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากอย่างนั้นให้ตอบตามภาพที่เห็นใต้ที่ว่าจิตาามาการเห็นไม่เสมอกันเพราะกำลังใจสะอาดไม่เท่ากันขึ้นอยูก่กากลังใจนะอันนี้ต้องทําเองก็วิธีปฏิบัติก็มีเท่านี้ตอนนี้ไปขบวนดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลส,ส,ม,าาสม,าาม,มาทานกรรมฐาน พุธตธบริษัทตั้งใจฟังคำแนะนําในการเจริญกรรมฐานค <c oughs> <c oughs> วามจริงการเจริญกรรมฐานสองเที่ยวนีดีเที่ยวที่แล้วมาได้ไปสองร้อคนเศษะต้องได้ทิพย์จุยานก่อนแล้หลังจากนั้นครูก็จะนําไปพระจุลามุนีเจรีสถานถ้ามีกําลังใจเข้มข้นมาก เขาก็จะพาไปถึงพระนิพพานเมื่อวานนีม้มีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าถึงเขตพระนิพพาน8ปสอคนรู้สึกว่ามากนวิธีปฏิบัติการปฏิบัติแบบนี้อันดับแรกไม่ได้ทิพยานแล้วเขาก็จะดำเข้าสู่เขตของพิญญาคำว่าทิพยานก็ในควก็หมายถึงว่าจะเห็นผีเห็นทิวทัศด์เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ นี่การเห็นได้เป็นกําลังของจิตแต่ว่าถ้าเห็นแล้วไปได้เนี่เป็นกําลังของปัญญาถ้าเห็นเฉยๆเป็นหลักถูกวิชาสามสำหรับวิธีปฏิบัติอันดับแรกในตอนต้นนี้ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเวลานี้ตั้งใจคิดว่าเราจะมีเมตตาคือความรักในคนและสัตว์ทั้งโลก โลกนี้ทั้งหมดจะมีคนเท่าไรจะมีสัตว์เท่าไรก็าตามเราถือว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดและกรุณาความสงสารถ้าสิ่งนั้นถ้าไม่เกินวิสัยของเราเราจะช่วยเขาให้มีความสุขอันนี้เป็นอารมณ์คิดถ้ายังทําไม่ได้ก็เป็นไรคิดไปก่อนถ้าคิดอย่างนี้อารมณ์จิตจะมีความเยือกเย็น ว่าจิตขุนบรรดาญาโยมบริษัทมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิดง่ายหลังจากนั้นแล้ววิธีปฏิบัติก็ให้ทุกคนตั้งใจเคารพในศีลเพราะศีลนี่มีความสำคัญมากถ้าศีลบกพร่องสมาธิไม่เกิดสมาธิจะเกิดเฉพาะเวลาที่ศีลบริสุทธิ์ ในเวลาที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาจากบ้านอาจจะบกครองในศีลบ้านเปขอธรรมดาวีสักเพียเดียวหนึ่งย่ยสมาทานในศีลเวลาที่สมาทานศีลขอทุกคนตั้งใจสมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพถือว่าเป็นผู้มีศีลถ้าเคารพในศีลจิตใจก็มีความเยือกเย็นเมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นอารมณ์สมาธิก็เกิด เเวลาทำสมาธิก็จะไปขอพูดตำหนักวิชามากเกินไป <c oughs> เวลาทำสมาธิอันดับแรกขอทุกคนตั้งใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกในก่นกมหมายความว่าขณะที่ให้ใจเข้าจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออก,ออกอยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าอย่างนี้ถ้าจิตยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอย่างนี้ถ้าเรียกว่ามีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐนนั่นคำว่าสมาธิไม่ใช่ว่าทำจนท่าไม่รู้สึกตัวน,นี่ไม่จําเป็นสมาธิเป็นก,การตั้งใจแล้วตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งจิตทันอยู่จุดนั้นถือเป็นสมาธิ จะนั้งกำลังสมาธิที่ฝึกมโนยิธิอันนี้เขาเรียกว่ามโนยิธิแปลว่ามีทิทางใจมันหมายถึงว่าการจะใช้งานจากใจการฝึกมโนยิธิไม่ต้องไม่ต้องใช้กำลังจิตสมาธิสูงมากอันดับแรกไม่จำเป็นต้องถึงฌานสมาบัติเราแค่อุปจารสมาธิก็พอ ทำเมอือวจารสมาธิก็คือทำพอแค่จิตสบายจิตรู้ลมเข้าจิตรู้ลมออกรู้คำภาวนาตอนนี้ขณะต่อนายเมื่อจะฝึกสมาธิขณะที่จิตรู้ลมให้ใจเข้าใจออกแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มภาวนาภาวนาตามลมให้ใจให้ใจเข้านึกตามวัานามะหายใจออกนึกตามพพะทะแค่สองอย่างนะ คำบรมนามีสี่คำครบสองคือเมื่อเวลาหายใจเข้านึกตามวันนะมะหายใจออกนึกตามว่าพาทะแล้วก็สำหรับลมหายใจนี่ขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจงอยาบังคับลมหายใจบางทีหายใจเบาเกินไปแล้วคิดว่ามันรู้น้อยเกินไปบังคับให้ร่างกายหายใจแรงอันนี้ไม่ถูกอย่าบังคับ าการหายใจจะเร็วหรือจะช้าจะเบาจะแรงเป็นหน้าที่ของร่างกายเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเข้ารับทราบลมหายใจเข้าออกเราขอซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามวนาะมะนึกออกอาหายใจออกนึกตามวพระทะในเมื่อญาติโยมเขาทำอยู่อย่างนี้เวลาที่ครูกาคุม ผูจะให้ญาติโยมพุทธบริษัทภาวนาอย่างนี้รู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้เพียงแค่สิบนาทีในช่วงสิบนาทีนี้เขาพยายามควบคุมกําลังใจจะให้ไปส่งจิตไปที่อืน่นให้อยู่ในคําภาวนากับลมหายใจเขาออกแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตจิตมีสภาพคุมยากบังคับยาก ดันั้นขณะที่เราตั้งใจภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออก,กดีแค่สิบนาทีจะนึกเวลาเล็กน้อยจิตก็อาจจะสายไปสู่อารมณ์อื่นคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกจะนึกเป็นได้ก็เป็นของธรรมดาที่มันต้องเป็นถ้าเรารู้ตัวว่าเวลาตอนานี้เราทิ้งคำภาวนาไปแล้วทิ้งลมหายใจเขาออกไปแล้วก็เริ่มกำหนดรู้ใหม่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเขาออกหายใจเข้านึก นึกว ata, ่าพระนามาพ mm. <ped> ุทะจะออกเนื like ้อพระให้ใจเข้านึกว่านามาจะออกเนื้อพระธะเริ่มต้นใหม่นะคำวนาวนามะพาทะให้ใจเข้านึกว่านามะให้ใจออกเนื้อพระธะนี่แต <istic> ่เมื่อญาติโยมทำอย่างนี้อยู่สลับกันไปติดสายบ้างไม่สายบ้างทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้างอย่างนี้ก็อย่าทำดิตัวเองว่าเลว ให้ทราบว่าถือว่าเวลานี้เรากำลังเป็นผู้ฝึกไม่ใฉ่ครูผู้สอนและไม่ใช่พระอรหรันต้องมีลมสอดใสกับสบใสบ้านเป็นของธรรมดาและในขั้นต่อไปถ้าถึงวาระพอสมควรเป็นประมาณสิบนาทีก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงเพราะม้าโดยกันต้องตั้งเป็นวงขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงในของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนาทันทีและเลิกกําหนดรู้ลมงาม่ใจเข้าออก <c oughs> ภาวนาก็ไม่ภาวนารู้ลมหายใจเขาออกก็ไม่ต้องเอาจิตเข้าไปสนใจกับเสียงของครูผู้แนะนําครูผู้แนะนําก็จะแนะนาในการตักกิเิสเอาจิตฟังเอาหูฟังเขาตั้งใจตามจิตคล้อยไปตามนั้น ขณะที่ฟังเสียงธรรมเขาแนะนำอยู่เวลานั้นจิตจบจ,จุดเดียวจิตก็จะว่างจากกิเลสช,ชั่วคราวเมื่อจิตบ้านจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ความจริงจิตเรามีสภาพแจ่มใสแต่ที่มันเห็นผีเทวดาเห็นรกรดาเพราะกิเลสที่ห่มห่อเวลาที่เราฟังธรรมะเขาแนะนำจิตจะว่างจากกิเลสช,ชั่วคราว เมื่อจิตว่างจะเดิดเวลานั้นอารมณ์จิตก็เริ่มเป็นทิพย์ถ้าครูก็เห็นว่ากําลังจิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเริ่มเป็นทิพย์ก็เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามเรื่องความรู้สึกครูผู้สอนก็เหมือนกันนะอย่าไปถามมาเห็นถามมาเห็นอันนี้ไม่แน่นอนความจริงคําว่าทิพย์ปุญญาเนี่ยไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ ถ้าตาเป็นทิพเียกทิพ,พเนรคำว่าทิพกุญานยานี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครตาทิพความจริงแล้วใจทิพไม่เห็นตาทิพเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่้างหน้าบางังคําถามแบบนี้ไม่ได้หมายถึงเขาถามถึงเห็นเขาเขาถามถึงหมายถึงเทวดาหรือผมหร,รือพระเจ้าท่านสงเคราะห์ท่านมา เวลาต่นนี้ความเป็นทิพย์ของจิตธรรมดาญ,ญาติโยมพุทธบริษโปรดทราบจะไม่สม่ำเสมอกันความเป็นทิพย์จะแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสอยู่ที่ญาติโยมเองไม่ใช่ครูผู้สอนถ้าใครระงับจิตดีได้ดีมากความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสมากนะครับจิตระงรับจิตได้น้อยความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสน้อยนี่ความเป็นทิพย์เมื่อไม่เท่ากัน สำหรับท่านที่มีความเป็นทิพย์ของจิตเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกไม่จิตไม่เห็นภาพท่านที่มีความเป็นทิพย์เป็นกลางของจิตเมื่มมมจอ,นนจ,จ,ตตจ,อจ,จิตมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนักที่จิตเห็นไม่จะตาเห็นถ้าจิตสะอาดมากจิตเห็นภาพแล้วมีความจิตมีความรู้สึกและเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ตรวมความมาทุกอย่างคอยเชื่ออรณ์ของจิตความรู้สึกครั้งแรกไม่ผิดในเมื่อครูก็ถามว,าว่าเวลานี้มีความรู้สึกะไรุใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีเขาถามว่าท่านอยู่ข้างหน้าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้อาจจะเห็นไม่ไม่เสมอกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าผู้ชายถ้าก็ถามเรื่องสีสันวันณะของท่านที่มาก็าตั้งแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกตอนนี้มีปัญหาว่าคนนั่งทั้งวงครูอาจจะถามคนใดคนหนึ่งในวงถ้าถามคนใดคนหนึ่งในวงแล้วพูดกับคนใดคนหนึ่งในวงให้ถือว่าพูดกับคนทุกคนทั้งวง ถ้าไปเรียงตัวแล้วมันไม่ไหวเวลาไม่พอแล้วก็หลังจากนั้นท่าบนบรรดาญาโยพุทธบริษัทตอบต,ตรงตามความเป็นจริงที่ครูเองครูก็ก็เห็นถ้าตรงแล้วหลังจากนั้นครูก็จะควบคุมกําลังใจให้แนะนําให้ญาโยควบคุมกําลังใจส่งใจคือเรงนี้คำว่าใจคือเวลาออกไปไม่ใช่ใจออกไปจากตัวไปสูพ่พระจุลามุนีเจดียสถาน การออกไปที่ไม่ใช่จิตดวงเดียวเที่ยวไปเนี่ยมันเป็นตัวของเราเองอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าร่างกายและที่เรียกว่าทิศมานในกายคือร่างกายที่มองไม่เห็นนี้ตาเนื้อตัหมายความว่าร่างกายที่เราตายไปแล้วไปตกนรกไปสวรรค์ในกายตัวนี้แหละวันนี้เราจะบังคับกายนี้ให้ไปพุจุลามณีเจริสถานในเมื่อไปถึงพุจุลามนีเจริสถานแล้วถ้ากําลังใจเขโยนเข้มแข็งเข้มแข็ง เออจะให้เด็กเสียงดังไปดิถ้าใจนโยมเข้มแข็งก็จะพาไปพระนิพพานนี่สำหรับโยมใหม่นะสำหรับญาติโยมเก่าที่คอยการซักซ้อมเวลานี้คอนญาติโยมทุกคนให้ตัดสินใจตามนี้รวบรวมกำลังใจตามที่เคยได้ไมาแล้วส่งใจไปพระนิพพานเมื่ตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นในโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกก็ดีพมโลกก็ดี ไม่มีความจิตจริงไม่มีความทรงตัวจริงโลกมนุษย์ถึงที่สุดก็ตายเทวโลกถ้าพรมโลกมาถึงที่สุดก็ต้องจุดติต้องเคลื่อนดินแดนที่มีความสุขจริงก็คือนิพพานเราต้องการอยู่ที่นิพพานนี้จุดเดียวหลังจากนั้นก็จับพระ,ร,ะรูปไปชมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าชาัดเจนจแจ่มใสเต็ต่างทรงใจที่ที่นั่นถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาญาโยมัยุทธบริษัททุกท่านทุกคน เวลาครูก็ซักซ้อมจยังมีกายคล่องตัวมากและมีสภาพสภาพแจ่มใสามากอตอนนี้ไปกุนดาญาโยพุทธริสันหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน